นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอิโตปรังสักกจัง ธัมโมโสตโพติติ ก็โอกาสต่อไปก็ให้เราตั้งใจฟังธรรมะ อันเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมไว้ ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ถ้าเราจะจำก็คงไม่หมดเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ามารวมลง ก็อยู่ที่ใจดวงเดียว เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เราก็มาปฏิบัติที่ใจของเราเพราะว่า เรา มีศรัทธา เดินทางไกลแล้วก็ตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติ เราก็เอากายเอาใจของเรามาด้วย แต่เมื่อเรามาประพฤติมาปฏิบัติ เราก็มาดูใจของเราเพราะว่า ธรรมทั้งหลายนั้น ก็มีใจถึงก่อน มีใจเป็นแดงเกิด สำเร็จแล้วด้วยใจ ทีนี้ เราประพฤติปฏิบัติใหม่ๆเราจะเอาอะไรมาดูใจก็ต้องมีสติ ความระลึกได้ เมื่อเรามีสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวก็จะเกิดขึ้นในขณะ ที่เรามีสติมีความต่อเนื่อง อย่างเช่น เราฟังธรรมะ นะครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเมื่อเราฟังธรรมะ เราก็ฟังด้วยความสงบ เมื่อเราฟังด้วยความสงบแล้ว เราก็จะเกิดปัญญา เพราะว่าความสงบนั้นก็คือสมาธิความตั้งใจมั่น เมื่อเกิดสมาธิความตั้งใจมั่นแล้ว มันก็จะพัฒนาเป็นปัญญาต่อไป เมื่อเราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แล้ว เราก็อยู่ในหลักของ ศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญา ก็จะมาโยมอยู่ที่ใจของเรา เพราะฉะนั้น ในขณะที่เราฟังธรรมะ เราก็ประพฤติปฏิบัติไปด้วย เราเคยกำหนดสมาธิกำหนดการประพฤติปฏิบัติอย่างไร อย่างเช่นในขณะฟังธรรมะ เราก็กำหนดรู้ลมหายใจ หรือว่า กำหนดคำบริกรรมพุทโธ หรือว่าเรามีสติอยู่กับใจของเรา เราก็จะเกิดความสงบความตั้งมั่น บางครั้งบางทีเราฟังธรรมะ เราก็จะเกิดปิติหรือว่าความสงบของใจ เพราะฉะนั้น การฟังธรรมะ การฟังธรรมะนั้น จึงมีอานิสงส์มาก อย่างน้อยๆ เราก็ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราไม่ได้ยินได้ฟัง หรือว่าอะไรที่เราได้ยินได้ฟังแล้ว ก็บรรเทาความสงสัยเสียได้ หรือว่าในขณะที่เราฟังธรรมะ จิตของเราก็จะมีความสงบ มีความตั้งมั่น อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เราเคยได้ยินในครั้งพระพุทธกาล พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรม ครั้งเดียวบางทีก็ได้สำเร็จ เป็นพระโสดาบัน หรือบางครั้งก็แสดงธรรมครั้งเดียว ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็จะต้องในขณะที่ฟังธรรมะ หรือว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม พระสาวก อุบาสกอุบาสิกา ก็จะต้องมีความตั้งมั่น มีความสงบ ก็สามารถที่จะรับรู้ธรรมะได้ เพราะธรรมะนั้นเป็นนามธรรม เราต้องเอาใจเข้าไปสัมผัส เป็นรับรู้ เราถึงจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นที่เรามาประพฤติมาปฏิบัติ มีศรัทธาความเชื่อ อาตมาก็ขออนุโมทนาเพราะว่าเดินทางไกลกันมา นั่งเครื่องบินก็เป็นสิบกว่าชั่วโมง ถ้าผู้ที่ไม่มีศรัทธาจริงๆแล้ว ก็จะไม่เห็นประโยชน์ แต่เมื่อศรัทธาของเราตั้งมั่นแล้ว เราก็มีความเพียร มีศรัทธามีวิริยะมีสติความระลึกได้ สติมีความต่อเนื่องก็จะเกิดสมาธิความตั้งใจมั่น แล้วก็จะเกิดปัญญา อันนี้เป็นพละเป็นกำลังของจิตใจ ที่เราเป็นผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติ เราต้องประพฤติปฏิบัติเป็นประจำ นะถ้าเราไม่มีสติไม่มีความต่อเนื่อง อารมณ์ นะต่างๆก็จะเข้ามาสู่ใจของเราได้ เพราะฉะนั้น หลวงปู่ชาท่านได้เทศบ่อยว่า ข้อประพฤติข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด สามอย่างก็คือมีการ สำรวม อินทรีย์สองบรแล้วก็มี โภชเนมตัญญุตามีชาคริยานุโยค ก็คือการสำรวมในตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อตาเห็นรูป เราก็ต้องมีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เพราะถ้าเราไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะแล้ว มันก็จะปรุงแต่งไป เกิดความสุขเกิดความทุกข์เกิดความยินดียินร้ายไปต่างๆนานา แล้วก็ การบริโภคอาหารเราก็บริโภคแต่พอดี ไม่ให้อิ่มเกินไปไม่ให้หิว แล้วก็ประกอบความเพียรนะ การประกอบความเพียรก็หมายถึงว่า เราต้องดูกำลังของเราว่าเราพักผ่อนขนาดไหนถึงพอดีกับร่างกายของเรา พักผ่อนมากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดี ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แต่จริงๆแล้วก็คือมีความเพียรทางจิต ในขณะที่เรามาอยู่วัด เรามาประพฤติปฏิบัติ ในขณะที่เราทำ กิจวัตรหน้าที่ต่างๆหรือรับประทานอาหาร เราก็มีสติ มีคำบริกรรมกำกับใจของเราไว้ หรือว่ามีสติอยู่อาการเคลื่อนไหว ถ้าเราทำแบบนี้แล้ว อารมณ์ภายนอกก็ไม่เข้ามาสู่ใจของเรา เราก็จะมีสติ มีความตั้งมั่น นะมาดูจิตดูใจของเรา นะจิตของเราก็จะค่อยๆ เริ่มเป็นสมาธิหรือว่ามีความสงบ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ หลวงปู่ชาท่านได้เทศว่า ขณะท่านอาพาธป่วย ที่ท่านเป็นแบบนี้ที่ท่านรักษาธาตุขันธ์ได้ ก็อาศัยการประพฤติอาศัยการปฏิบัติ ที่ท่านทำผ่านมาแล้ว ขณะหลวงปู่ชาท่านก็ ไม่ต้องประพฤติไม่ต้องปฏิบัติแล้วคือท่านพ้นทุกข์แล้ว นะท่านก็ยังพูด ให้กำลังใจให้เห็นความสำคัญ ของการประพฤติของการปฏิบัติ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อเราได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้ว ศรัทธาของเราก็ตั้งมั่นขึ้น เมื่อมีศรัทธาแล้ว เราก็ต้องมีความเพียร เพียรที่จะละ อกุศลความไม่ดีต่างๆเพียรที่จะทำกุศลให้ถึงพร้อม หรือว่าความดีอันใดที่ยังไม่เกิด เราก็พยายามให้เกิดให้มีขึ้น ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็พยายามรักษาไว้ แล้วก็ทำให้ต่อเนื่องทำให้ยิ่งขึ้นไป ถึงจุดมุ่งหมายก็คือนิพพานความพ้นทุกข์ นะเราเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องตายเป็นของธรรมดา บางที บางคนก็อาจจะกลัวความตายนะที่มันจะมาถึงแต่จริงๆแล้ว พระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ก็สอนให้เราให้กลัวความเกิดเนี่ยเพราะว่าถ้าเราเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็จะต้องพบกับความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงทรงตรัสให้เราพินิจพิจารณาว่า เราเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็มีความแก่มีความเจ็บมีความตาย มีความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น หรือว่าเรามีกรรมเป็นของของตน เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เราทำกรรมใดไว้ เราก็จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น ให้พินิจพิจารณาเป็นธรรมดา เพราะว่าเราเกิดขึ้นมาแล้ว เราได้รูปได้นามนะ ถึงกาลถึงเวลาถ้าเราอยากจะอยู่ร่างกายมันอยู่ไม่ได้มันก็ต้องแตกดับไป เพราะฉะนั้นในขณะที่ เรายังมีลมหายใจ เรามีโอกาสอย่างดีที่สุดแล้ว โอกาสอย่างดีที่สุดก็คือเราโอกาสที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงแม้เราจะเกิดไม่ทัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เราทันหลักคำสอนของครูบาอาจารย์ สืบๆกันมาตั้งแต่หลวงปู่ชาจนถึงหลวงพ่อนันเป็นต้น เมื่อท่านเทศได้ท่านได้เทศได้สอนแล้ว เราได้ยินได้ฟังแล้ว เราก็นำกลับมาประพฤติมาปฏิบัติฝึกหัด กายวาจาใจของเรา กายวาจาใจของเราก็จะ มี ธรรมะหรือว่ามีข้อประพฤติมีข้อปฏิบัติที่ถูกต้องเพราะฉะนั้น โอกาสเวลาที่เราได้มาประพฤติมาปฏิบัติ เราก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่เต็มกำลังความสามารถของเรา ความสงบมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น ในวันสองวันแต่ถ้าเรามีสติ มีความต่อเนื่อง บางครั้งบางทีเราเดินไปนู่นไปนี่อาจจะเกิดสมาธิก็ได้ เพราะว่าธรรมะนั้นไม่ประกอบด้วยการเป็นอากาลิโก เราประพฤติปฏิบัติเมื่อใด เราก็ได้รับผลเมื่อนั้นนะเพราะฉะนั้นการประพฤติการปฏิบัติธรรมะ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะเราเราจะเข้าใจ ในหลักธรรมะตั้งแต่อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดจนถึงที่สุดก็คือความพ้นทุกข์ก็ต้องอาศัยการประพฤติอาศัยการปฏิบัติแต่เบื้องต้นนั้น เมื่อเรามานั่งสมาธิใหม่ๆมันก็มีความฟุ้งซ่านความง่วงเหงาหานอนความลังเลสงสัย หรือว่า จิตไม่เกิดความสงบอันนี้เป็นธรรมดา ของการประพฤติของการปฏิบัติ เราก็จะต้องมีสติมีสัมปชัญญะ มีธรรมะเป็นเครื่อง ประคับประคองใจหรือว่าเป็นเครื่องรักษาใจ ก็คือสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เป็นธรรมะที่มีอุปการะคุณอย่างยิ่ง ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาอยู่วัดเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติก็ขอให้เรามีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง มันก็จะเกิดปัญญาปัญญาก็คือความรอบรู้ ในกองสังขาร เมื่อเรามีปัญญาแล้วสมาธิความสงบของใจก็จะเกิดขึ้น อันต่อไปก็จะเป็นเรื่อง เราก็จะปล่อยวางในอารมณ์ต่างๆหรือว่าเห็นธรรมะอย่างแท้จริง เห็นธรรมะอย่างลึกซึ้ง ขึ้นภายในจิตใจของเราก็ต้องอาศัย การประพฤติการปฏิบัติเป็นเบื้องต้น ร่างกายที่จะมีกำลังขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยการเคลื่อนไหวการออกกำลังกาย กำลังกายหรือร่างกายของเราก็จะเกิดความแข็งแรง ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ แต่ด้านจิตนั้น เรายังไม่มีความสงบไม่มีสมาธิเราจะไปคิดมากๆมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็ต้องอาศัยให้จิตหยุดคิดโดยที่เรา มามีสติ รู้อยู่กับลมหายใจ เรียกว่าอานาปานสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่ถูกกับจริตนิสัยทุกๆคน หรือว่าเราจะกำหนดคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆ หรือว่าจิตมันฟุ้งซ่านมากๆเราจะคิดพิจารณาความตายก็ได้ เมื่อเรามาพิจารณาความตายหรือเป็นมรณานุสติ สติของเราก็ตั้งอยู่ในปัจจุบัน ไม่คิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต เพราะฉะนั้นปัจจุบันธรรม ปัจจุบันจิตนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าปัจจุบันนั้น ก็เป็นผลของอดีตและก็จะเป็นเหตุของอนาคต เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสติ ดูในปัจจุบันในขณะนี้ เรานั่งสมาธิภาวนาเป็นอย่างไรจิตใจของเรามีความสงบ มีความตั้งมั่นไหม ถ้ามีความสงบเราก็พยายามรักษาไว้ หรือว่าถ้ายังไม่มีความสงบเราก็ต้องมีสติมีความต่อเนื่อง มีความเพียรมากขึ้นไป จิตของเราก็จะมีความสงบมีความตั้งมั่น หลวงปู่ชาท่านได้เทศว่าเมื่อจิตของเรามีความสงบ เมื่อมีความสงบแล้ว เมื่อจิตมันถอนออกมา เราก็มาพินิจพิจารณาในสังขารร่างกาย ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าตรงไหนที่เป็นของของเราเป็นร่างกายของเราเราก็แยกส่วนแยกธาตุแยก ธาตุทั้งสี่ออกมามันก็ไม่ได้บอกว่าตรงไหนเป็นมนุษย์เป็นของเรามีแต่ธาตุทั้งสี่มันประชุมกันดินน้ำลมไฟ เมื่อมันสามัคคีกันมันก็ตั้งอยู่ได้ เมื่อมันไม่สามัคคีกันมันก็เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าท้ายที่สุดแล้วร่างกายมันก็ธาตุทั้งสี่มันก็แตกดับไปแล้วก็พินิจพิจารณา ถ้าจิตของเรามีความสงบมีความตั้งมั่น แล้วก็พิจารณาธาตุทั้งสี่มันแตกออกไป ก็เหลือแต่ความว่าง นะความว่างมันก็ไม่รู้ว่าเราจะไปยึดตรงไหนนะเป็นความว่าง จิตของเราก็จะเกิดความปล่อยวางเมื่อกระทบกับอารมณ์ หรือว่า เกิดความทุกข์นะเกิดความดีๆได้เราก็พินิจพิจารณาว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป มันไม่มีอะไรที่เป็นสาระเป็นแก่นสาร ที่จะเข้าไปยึดถือเป็นตัวเราเป็นของของเรา มีแต่ว่า เราจะพินิจพิจารณา จนจิตของเรายอมรับความเป็นจริงอันนั้นน่ะอริยสัจทั้งสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเพราะฉะนั้น ก็ขอให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เรารู้หนทาง รู้วิธีการประพฤติปฏิบัติแล้ว เราก็มีความเชื่อมั่น ไม่ต้องสงสัย ไอ้ที่ความสงสัยมันจะหมดไปได้ ก็ต้องอาศัยการประพฤติอาศัยการปฏิบัติเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะฉะนั้น เราได้ยินได้ฟังเราเคยไปสถานที่ประเทศอินเดีย พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ที่ โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์เมืองพุทธคยา แต่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ที่ใจของพระองค์เพราะฉะนั้น เราทุกๆคนก็มีใจด้วยกันทุกคน เราก็สามารถที่จะทำพุทธะ ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อาตมาก็ขออนุโมทนาที่เรามีศรัทธาอย่างยิ่งนะที่เราได้มาประพฤติปฏิบัตินะบางคนก็อาจจะเคยประพฤติปฏิบัติทางออนไลน์ แต่ว่าเมื่อเรามาสถานที่จริงๆแล้วศรัทธาของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะก็ขอขออนุโมทนาก็ขอให้ญาติโยม นะทุกๆคนอุบาสกอุบาสิกา จงมีความเจริญในธรรมะแล้วก็มีแล้วก็มีดวงตาเห็นธรรมประพฤติปฏิบัติจนถึงความพ้นทุกข์นั่นน่ะเป็นจุดมุ่งหมายอย่างสูงสุดของเราก็ขออนุโมทนาก็ขอให้ญาติโยมมีความเจริญ ในทางธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ